สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Soundtrack of Life นะครับ เทปนี้ก็จะเป็นเทปแรกของเราก็พบกับผมครับ ดีเจเดนครับ
ค่ะ ปลาค่ะ
ครับ เป็น ดีเจไม่ต้องถามว่าจัดอยู่คลื่นไหนนะครับ คลื่นถูกปิดไปแล้วนะครับ
<laughs> วิทยุชุมชนใช่ไหม
ไม่ใช่ชุมชน ไม่ใช่ครับ ก็รายการ Soundtrack of Life ของเรานะครับ จะเป็นรายการที่แนะนำเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่อาจจะเป็นค่อนข้างนอกกระแสหน่อย เพลงอินดี้
อืม
เพลงอินดี้คือยอดวิวไม่ถึง 100 วิว
50
50 เนี่ย
50 น้อยไป
นะครับ ครับ ก็จะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสาระที่เขาเรียกว่าเอามาเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรา ฟังเพลงแล้วได้มิติของชีวิตที่อยู่ในบทเพลงนั้นๆเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ใช่นอกเหนือไปจากเรื่องความรักเรื่อง
ครับ
หนุ่มสาวซึ่งเราหาฟังได้ทั่วๆไปเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมาแนะนำเพลงเหล่านี้ให้ทุกท่านชมกันนะครับสำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยประเด็นไหนยังไงดี
เนี่ยค่ะ
ครับ เทือกเขาอันไต
เทือกเขาอันไตนะคะ <laughs> ไม่ใช่
นี่เป็นเทือกเขาอันไตที่ท่านวาดเอาไว้นะครับนี่เป็นแผ่นดินบรรพบุรุษของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แผ่นดินบรรพบุรุษก็
ครับ
สัปดาห์นี้เราก็เลยคิดว่าเราเริ่มต้นเปิดกันด้วยเรื่องเกี่ยวกับที่ยิ่งใหญ่เลยดีกว่าก็คือเรื่องของแผ่นดินเรื่องของที่ดินเลยดีไหมคะ
ครับ ครับครับ เป็น คือก็คงต้องดี เพราะว่าเราเตรียมข้อมูลเรื่องนี้มา
<laughs> ไม่ได้เตรียมเรื่องอื่น
ถ้าไม่ได้เตรียมเรื่องอื่นมาใช่ไหมครับ ก็คือพอพูดถึงเรื่องแผ่นดินเรื่องผืนดินเนี่ยนะครับ เรื่องทรัพยากรที่ดินเนี่ยนะครับ เราก็จะย้อนพาท่านไปดูนิยามของคำว่าแผ่นดินในแต่ละยุคแต่ละยุคกัน ผ่านบทเพลงนะครับ
อืม
ก็เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับแผ่นดินในแง่ของความเป็นอุดมการณ์นะครับความเป็นอุดมการณ์ที่
ค่ะ อือฮึ
ผมไปทำวิจัยมา คุณปาไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อเปล่า แต่คุณอย่าเชื่อผมเลยนะครับ ผมโกหกนะครับ
อืมก็เออนั่นไง
คือ เพลงนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยถือเป็นเพลงที่ได้ยินทีไรเนี่ยสามารถเรียกน้ำตาคนดูได้เลย
ร้องไห้หนักมาก
ยิ่งในยุคที่บ้านเมืองแตกแยกมีวิกฤตกันแบบนี้นะครับ ต้องการความปรองดองสมานฉันท์เนี่ยเพลงนี้ถูกเอามาใช้เนี่ยแบบได้อารมณ์มาก
อืม ค่ะ
ซึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงแผ่นดินนะครับของวงคาราบาว
อ่าค่ะ
แต่เวอร์ชันที่เอามาให้ท่านชมเนี่ยนะครับไม่ใช่เวอร์ชันของวงคาราบาวร้อง เป็นเวอร์ชั่นของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
อืม
ทำแคมเปญรณรงค์เรื่องคุณธรรมนำไทย
ค่ะตอนนั้นก็ประมาณปี 2549
ครับวิดีโอนี้ปี 50 ครับ
ถัดมาอีกนิดหนึ่งอ่าค่ะ
ใช่ครับ ยังไงเดี๋ยวลองชมดูก่อนเลยครับ เพลงแผ่นดินครับ ภาพเมืองไทยในฝันของเราเห็นไหมครับ
อืมเทือกเขาคล้ายๆเราเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่น เท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคง เท่ากับดินที่ลงสำมะโนครัว ไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดิน เท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ ไม่มีดินพื้นใดมีความหมาย เท่าแผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ไม่มีเงินไม่มีทองยังไม่มองเศร้า มีแผ่นดินปลูกข้าวเราอยู่ได้ ไม่มีเงินไม่มีทองค่อยหาใหม่ บนแผ่นดินสุดท้ายของไทยทุกคน บนแผ่นดินสุดท้ายของไทยทุกคน
ทำดีเพื่อแผ่นดิน โครงการคุณธรรมนำไทย โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ
โครงการนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
อืม อ่าค่ะ
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ใช่ความผิดเราด้วยนะครับเพราะว่าท่านโฆษณาให้เราไม่รู้ได้นะครับ <laughs> ก็จะมีคลิปวิดีโอแนวๆนี้ออกมาอยู่หลายคลิปนะครับ
อืม เป็นเวลาจะพูดเรื่องความสามัคคีก็จะพูดเรื่องแผ่นดินใช่ไหมเรื่องของ
ใช่ครับ เพลงนี้นี่คือคาราบาวแต่งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2528 นะครับ อยู่ในอัลบั้มอเมริโกยซึ่งเป็นอัลบั้มที่ได้รับเสียงฮือฮามาก
อืมค่ะ
เพราะว่าปกอัลบั้มนี้ถ้าลองกลับหัวไปแล้วจะอ่านได้ว่าเป็นจปร6
อ๋อเหรอ
นะครับใช่เป็นดาวินชีโค้ดอยู่ในปกอัลบั้มของคาราบาว
อืม อ่าฮะ
ซึ่งเรื่องนี้นี่ทุกคนตื่นตระหนกรู้กันหมดเป็นเพลงที่
อืม
10 เพลงสุดท้ายหน้าบีคือยุคนั้นผมไม่รู้ว่าได้รับความนิยมขนาดไหน แต่ว่ายุคปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมมากเลย
อืม
ครับในยุคสมัยปี 2550 ยุคนั้นที่เอามาเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนแบบว่าซาบซึ้งนะครับ
ค่ะ
ดูแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเนี่ยคนไทยเนี่ยควรจะต้องรักกันสามัคคีกันนะครับเพราะว่าทำเพื่อแผ่นดินเกิดของเรา
อืม อืม อือฮึอือฮึ
นะครับ ก็มายุคนั้นผ่านไปก็มาสู่ยุคปัจจุบันบ้างนะครับ นิยามที่ดินที่ ฟังแล้วมันดูจับต้องได้ดูเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันเราหน่อยนะครับ
อือฮึ
คือถามว่าที่ดินสำหรับคนยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่การนิยามในเชิงอุดมการณ์แล้ว
อืม
นะครับ คนส่วนใหญ่มองที่ดินนี่หมายถึงความมั่นคงของชีวิต คุณปามีที่ดินไหม
ก็คือหมายถึงที่ดินจริงๆไม่มี
ใช่ที่ดินจริงๆไม่มีใช่ไหมครับ
อ่า
มีที่เคียร์บุรี <laughs> นะครับชีวิตไม่มีอะไรเลยนะครับเราสองคน
<laughs>
ก็มาถึงนิยามปัจจุบันก็จะมี โครงการอยู่มีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับที่ทำรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่ดิน4ฉบับเขาก็ทำเพลงมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการรณรงค์ซึ่งใช้นิยามของที่ดินในลักษณะที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้นี่แหละครับ
ค่ะ อื ม เป็นเพลงรณรงค์
เป็นเพลงรณรงค์ใช่ชื่อเพลงว่าเปลี่ยนแปลงดีไหม
อ่าค่ะ
นะครับลองฟังดูเพลงนี้ครับ
ค่ะ
ภาพเหมือนกันเลยนะครับบรรยากาศคล้ายๆกัน
คล้ายๆใช่แต่สีเขาสดกว่า
แต่สี ใช่ดูหดหู่ดูหดหู่ หม่นหมองประคองอารมณ์
มันจะได้เปลี่ยนแปลงไง
นะครับ ฮะ ดูแบบดูทำงานหนักดูสู้ชีวิตนะครับ
มันจะนานเพียงไหนที่ใครสักคนเฝ้าฝัน อยากมีที่ดินมีบ้าน
มันจะนานเพียงไหนที่ใครสักคนเหล่านั้น จะได้มีชีวิตที่เฝ้าคอย
มันจะนานเพียงไหนที่เธอและฉัน จะได้มีโอกาสที่เท่ากัน
ใช้ความเป็นคนที่เหมือนกัน เพื่อจะมีชีวิตที่ดี
เปลี่ยนแปลงดีไหม เปลี่ยนแปลงกฎหมาย
พลิกฟื้นพื้นดินไทย มาร่วมสร้างฝันมาร่วมกันเพื่อที่อยู่ ที่กิน
วิ
<laughs> ชูสี่นิ้วด้วย
สี่นิ้ว
สี่นิ้วด้วยนะครับ นึกว่า 3 นิ้วนะคนไทยทั้งประเทศนะครับมีผู้ถือครองโฉนดที่ดิน15ล้านรายนะครับ
<laughs> ตกใจ อือฮึ
ใน15ล้านราย 20% ถือครองที่ดิน 80% นะครับ แล้วก็ในคน 80% ถือครองที่ดิน 20% เท่านั้นนะครับ
จริงๆจริงๆเพลงนี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเพลงรณรงค์ของภาคประชาชนซึ่งไม่ค่อยทำเพลง
ครับ อ่าครับ
ที่เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวกันมาก่อนนะ
ใช่ครับ
เป็นคณะทำงานที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อผลักดันกฎหมายที่เขาชูเลข4 4เนี่ยไม่ได้ต้านอะไร
สี่ฉบับคือชาติศาสนาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
<laughs> ครับ
4นี่คือกฎหมาย4ฉบับที่เขารณรงค์กันนะคะ
อ่าครับเดี๋ยวต้องบอกก่อน <laughs> ย้อนกลับมาก่อนจริงๆเพลงนี้แต่งโดยคุณเอ
อ่าค่ะ
นิติธรทองธีรกุลนะครับชื่อแกเรียกลำบากก็เลยเรียกพี่เอนิติกุล
ค่ะ รวบเลย
นะครับเรียกรวบเลยเขาจะมีเป็นคนที่ทำเพลงเกี่ยวกับประเด็นรณรงค์อย่างนี้เยอะมาก
อ๋อค่ะ
ใช่ถ้าว่ามีทุกประเด็นในประเทศไทยเนี่ยพี่เอทำมาหมดแล้วนะครับพี่เอคนนี้ทำเพลงรณรงค์
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับแก
ไอ้เรื่องไม่ค่อยได้เงินเนี่ยนะ
ใช่ครับทำเพลงแบบนี้นะครับก็เรื่องกฎหมายสี่ฉบับเป็นยังไงบ้างครับคุณปา
ก็ สี่ฉบับที่เขาทำกันเนี่ยเพราะว่าสืบเนื่องมาจากความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำที่มันมากขนาดนี้เนี่ยเท่าที่เพลงเขา
ครับ
present มาเนี่ย สี่ฉบับที่ภาคประชาชนเห็นว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้โดยวางอยู่บนพื้นฐานการกระจายการถือครองที่ดินเนี่ย
ครับ
ก็ได้แก่พรบภาษีอัตราก้าวหน้า
อืม
เอ๊ะคุ้นๆนะ
ครับ
นี่เงียบไปแล้วนะแล้วก็พรบธนาคารที่ดินพรบสิทธิชุมชนแล้วก็พรบกองทุนยุติธรรมอันหลังนี่เกี่ยวข้องยังไงก็คือเอาไว้ให้คนจนสู้คดีเพราะคนจนเนี่ยโดนคดีไล่รื้อบ่อยๆนะคะเขาก็เลยแพ็ครวมกันเป็น4ฉบับเพื่อจะรณรงค์ว่าเดี๋ยวถ้าจะผ่านเนี่ยก็ผ่านทั้งแพ็กเกจแล้วก็จะ
ฮะ ครับ อืม ครับอ๋อ
น่าจะช่วยทำให้เกิดการปฏิรูปที่ดิน
คือพูดถึงเรื่องการต่อสู้คดีเนี่ยนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเรื่องเกี่ยวกับที่ดินมันต่อสู้คดียังไงบ้างโดยรูปธรรมก็จะเป็นเรื่องนี้ครับเรื่องที่ดินไปทับที่อุทยาน
อืม
อุทยานไปทับที่ดิน
อ่าฮะใครอยู่ก่อนกันแน่ใครมาก่อนมาหลัง
นะครับ ครับที่ดินถูกเวนคืนนะครับอยู่โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ
อืม อือฮึเขาใหญ่เที่ยง
ครับ
<laughs> หมายถึงว่าทั่วๆไปทั่วประเทศมันมีปัญหานี้อยู่นะคะ
ใช่ครับ ช่วงประเทศมันจะมีปัญหานี่อยู่คือ โฉนดที่ดินในประเทศไทยนี้ยังออกไม่ครบนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าที่ดินทั่วประเทศมีโฉนดที่ดินหมดนะครับ
ค่ะ
ยังมีคือตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับเขาพยายามออกโฉนด ก็ยังออกได้ไม่หมด
อือฮึ
นะครับจนทุกวันนี้ก็ยังออกได้ไม่หมดคือมันมีปัญหา ทับถมซับซ้อนกันเยอะแยะซับซ้อนมากนะครับ
อือฮึ
ก็เลยคิดว่ากฎหมาย4ฉบับนี้น่าจะแก้ไขได้นะครับก็มีการรณรงค์กันพูดถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะครับก็จะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้ฟังอันนี้เพลงอินดี้ของจริงนะครับ
ที่ว่าไม่ถึง100วิวนะ
เชื่อว่าน่าจะไม่ถึง100วิวนะครับ <laughs> แล้วก็คือเป็นเพลงของวงลำนำนะครับเป็นวงที่
อืม
ทุกฟังชื่อวงก็ดูรู้แล้วนะครับว่าเพื่อชีวิตขนาดไหนนะครับเป็นวงจากโครงการ Triple H Music นะครับก็ คือ
Triple H Music
ครับก็คือเป็นวงที่เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ค่ะ
นะครับเขาไปลงพื้นที่เกี่ยวกับกรณี ที่ดินทับซ้อนเขตอุทยานที่ทำกินทับซ้อนที่ตำบลหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นเขาเรียกว่าเคสกรณีบ้านดงมูล
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับอันนั้น ก็ชาวบ้าน มาอยู่แล้วก็พรบอุทยานก็มาประกาศทีหลัง
อืม
ก็เลยไปทับที่ทำกินเขา
อ๋อ
นะครับก็ชื่อเพลงว่ากฎหมายไม่เคยถามถึงความจน
คือเขาไปลงพื้นที่แล้วก็ซึมซับปัญหามาแล้วมาแต่งเพลงเอง
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราลองฟังกันดูเลยดีกว่านะครับเพลงนี้
อ๋อ
ในเนื้อความจะขอคืนพื้นป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่อุทยาน ในหัวใจสั่นสะท้านผิดอะไรแค่เพียงทำกิน บนพื้นดินอันน้อยนิดกับชีวิตแทบหมดทางจะดิน เลือกเกิดได้คงไม่รบกวนใครกินแต่ชีวิตจริง นั่นไม่ใช่นิยาย กฎหมายไม่เคยถามถึงความจน กลายดังคน ไม่มีเหตุผลคิดอะไรง่ายๆ จะรักษาพื้นป่า ก็มาไล่คนออกไป แล้วตอบได้ไหมจะอยู่อย่างไรเมื่อไรที่ทำกิน
ก็เป็นกรณีที่ เขาเรียกว่าแต่งจากแรงบันดาลใจคือการไปพบ ความขัดแย้งกัน
พบเจอจริงๆ
นะครับในพื้นที่นะครับ เจ้าหน้าที่ถือกฎหมายนะครับแต่ว่าชาวบ้านนี้ก็คือให้ย้ายออกไปก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนกัน นะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าบางทีคนกรุงเทพนะครับอย่างคุณปาอย่างผมอย่างเงี้ยนะ
อืม
อาจจะ
คนกรุงเทพด้วยเหรอ
<laughs> คนกรุงเทพ
โอเคค่ะ
แม้ว่าหน้าตาอาจจะเลยกรุงเทพไปนิดนึงคือเราไม่ค่อยเข้าใจกันหรอกครับว่าบางทีแบบเอ้า เขาให้ย้ายที่ไปไม่ได้ปลูกข้าวก็ไปปลูกอย่างอื่นสิ
ถูกไปทำอย่างอื่น
ใช่ไหมฮะ ไปทำอย่างอื่นดิทำไมต้องไปปลูกข้าวอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับคือมันไม่ง่ายนะครับคือโดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตกับที่ดินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันมาก
อืม อืม อืม
นะครับบางพื้นที่มันปลูกข้าวได้เขาอยู่แล้วก็มีองค์ความรู้ในด้านการปลูกข้าวนะครับกว่าจะให้เขาปรับตัวไปปลูกยางพาราได้เนี่ย
ค่ะ
มันใช้ระยะเวลาและไอ้ระยะเวลาที่เสียไปเนี่ยมันหมายถึงเงินและค่าใช้จ่ายในชีวิตเขาที่ต้องเสียไปด้วย นะครับ
นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่า ความชอบธรรมว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ก่อนหรือการประกาศพื้นที่อนุรักษ์สีเขียวของพวกเราเนี่ย
ครับ ครับ
มาก่อนใครมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ทะเลาะแล้วก็ขัดแย้งกันในหลายหลายพื้นที่แม้จะมีภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็ดูเหมือนยังไม่คลี่คลายปัญหานะคะ
ครับ อ่า ใช่ครับ
ก็หลายพื้นที่มากจริงๆก็อยากจะ นำเสนอตัวอย่างเหมือนกันว่า
ครับ
แม้มันจะเป็นปัญหาที่แบบเป็นมานานแล้วแต่ว่าในยุคหลังรัฐประหารเนี่ยคุณเดนทราบไหมคะว่า
ครับ
ปัญหาพวกนี้มันยิ่งร้อนแรงขึ้นมาใหญ่เลยคนกรุงเทพอย่างคุณเดนพอจะได้ข่าวคราวบ้างไหมคะ
อืม อ๋อผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับ <laughs> ผมชีวิตผมก็รักษาสีเขียวไว้
อ๋อ
ขี่จักรยานด้วยใช่ขี่จักรยานครับ
อนุรักษ์ใช่ไหม ขี่จักรยานมา ก็เลยไม่ค่อยได้ทราบใช่ไหม
ครับ
ว่า มีการที่จะให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้าไปกดดันชาวบ้านในพื้นที่ทำนองเนี้ยที่มันกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศแล้วมันก็ขัดแย้งกันบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ทหารเขาเข้าไปกดดันแล้วก็สั่งให้ออกจากพื้นที่เนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอขายของสักนิดนึงก็คือในเว็บไซต์ Prachatai
ครับฮะ
นะคะได้รวบรวมสถานการณ์ไว้ ในชื่อหัวข้อเมื่อทหารคืนความสุขให้ชุมชนนะคะ
ครับ
ก็จะมีเคสต่างๆที่เรารวบรวมนะคะการไล่รื้อชุมชนมาทั้งถ้าจะยกตัวอย่างให้ฟังก็อย่างเช่นนะชุมชนคลองไทรพัฒนาที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยทหารกดดันให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ภายใน7วันนะคะเพิ่มทรัพย์พัฒนาที่สุราษฎร์เหมือนกันเนี่ยเรียกแกนนำชุมชนไปปรับทัศนคติ3วันนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ชุมชนโคกหนองสิงห์ที่101อันนี้ทหารก็เข้าไปสั่งให้ออกจากพื้นที่ภายใน1วัน
ครับ
ชุมชนบ่อแก้วที่ชัยภูมิก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พืชผล ทรัพย์สินทั้งหมดภายใน 30 วัน เยอะมากนะคะ บุรีรัมย์เชียงราย
ครับ
สกลนครนะคะนครพนม
น่าจะต้องเพิ่มเวลาสัก3 ชั่วโมง
<laughs> ไล่ไม่ไหวจริงๆนะคะรวมๆแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบนะคะ
ครับ
ไม่ได้ทราบทั้งหมดเนี่ยก็มีแค่ประมาณมีอยู่ประมาณ 20 กว่าเคสนะคะ
ฮะ
ภายหลังจาก 22 พฤษภา
ครับคือในฐานะที่เป็นคนชั้นกลางนะครับขี่จักรยานทานกาแฟแก้วละ100 กว่าบาทเนี่ยนะครับก็รู้สึกดีนะครับอย่างหนึ่งคือว่าคือในแง่หนึ่งคือมันอยู่ที่มิติในการมองถ้ามองในแง่ของกฎหมายนะครับ ก็ทหารก็ทำถูกนะครับก็บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ในแง่หนึ่งก็คือแล้วมิติความเป็นชีวิตล่ะนะครับคือเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนงานไม่ง่ายนะครับความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นก็เอาทหารไปลงในพื้นที่ทหารก็ทะเลาะกับชาวบ้าน
นะคะ ค่ะ
นะครับชาวบ้านก็ทะเลาะกันเองมันไม่มีความสงบสุขเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่มี
<laughs> ว่าเขาคืนให้แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เราก็เพ้อเจ้อกัน <laughs> เขาคืนให้แล้วโอเคนะครับก็สำหรับรายการ Soundtrack of Life เรานะครับสำหรับ3เพลงที่แนะนำให้ฟังกันไปก็หวังว่าท่านจะลองไปเปิดฟังกันเล่นๆดูนะครับจะได้พอฟังแล้วก็ลองคิดถึง
ค่ะ
ตั้งคำถามทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่เพลงเหล่านี้พยายามจะบอกเรา ก็จะทำให้มิติชีวิตในการฟังเพลงของท่านลึกซึ้งขึ้น
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะหา เพลงที่มีความหมายแปลกๆอินดี้อินดี้อย่างนี้มาให้ท่านได้ฟัง
ใช่วิวไม่เกิน 50วิว
<laughs> มาให้ฟังกันอีกนะคะ
ท่านได้ฟัง ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกัน
ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ